สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยากทานหมูย่างค่ะ และเราออกไปย่างข้างนอกไม่ได้นะคะ เราเราก็เลยต้องพึ่งหม้ออบไร้น้ำมันค่ะ นี่เลยค่ะ หมูเราหมักเรียบร้อยเลยนะคะ หอมเครื่องหมักมากค่ะ เอาหมูใส่ลงไปในหม้ออบไร้น้ำมันเลยค่ะ สามชิ้นพอแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะหมูของเราค่ะ เราใส่หม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเอาไปอบเลยค่ะ เอามาใส่เครื่องอบเลยค่ะ ตั้งอุณหภูมิ ตั้งเวลาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยนี่เลยจ้ากำลังน่าทานเลยค่ะ เอาออกมาพลิกกลับด้านนะคะ เนี่ยด้านล่างยังไม่สุกค่ะ เราก็เอามาพลิก แล้วเราก็เอาใส่ไปใหม่ค่ะ เอาใส่ไปใหม่เลยค่ะ แล้วเราตั้งเวลาใหม่เลยค่ะ ตั้งเวลา ร้อยแปดสิบ ยี่สิบนาที หมูของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หืม หมูน่าทานมากค่ะหอม หอมเครื่องหมักมากค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นจัดใส่จานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำน้ำตกค่ะ ทำกันเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปหั่นให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำตกกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใช้สูตรกะค่ะ มีมะนาว ใส่หอมแดง ใส่ต้นหอม ผักชีเราไม่มีค่ะ เราเลยไม่ใส่ค่ะ ใส่ผงอูมามิค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย พริกป่นลงไป และ ข้าวคั่วค่ะ หลังจากนั้น คนเลคนเลส่วนผสมเลยค่ะ พอเราคนส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้น คนเลคนเลอีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมนะคะ อืม อร่อยแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ หมูน้ำตกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับผักสดหืมอร่อยเลยค่ะทุกคน เทลงไปเลยค่ะ หมูน้ำตกเครื่องไม่ครบค่ะ เรามีแค่ไหนเราใส่แค่นั้นค่ะ หมูน้ำตกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ หมูย่างค่ะ เอามาทานกับจิ้มแจ่วค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ Hello, are you okay, honey?
Yeah.
Sure? หิวไหมคะ
Yeah.
โอ้หิวโอ้โห วันนี้ลุงหิว โอเค let's start to eat, honey.
I can't see anything.
<laughs> นายใส่แว่นมองไม่เห็นใช่ไหมอืม อ้าวพนักงานคดข้าวใหม่เลยจ้า เออ <laughs> นี่ไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมอ๋อ พนักงานคดข้าวคดเลยค่ะคดเลย เวลาให้ลุงตักข้าวเองนะคะ ตักเยอะค่ะ เวลาแม่บ้านตักให้นะบอกตักนิดเดียวพอ เอออ่ะเข้าไป ไปไหนก่อนนะ วันนี้นะคะมีหมูน้ำตกค่ะ
Namtok.
นี่ น้ำตก แล้วก็ หมูย่างที่เหลือค่ะ เหลือจากน้ำตกค่ะ อันนี้แกงเมื่อวานค่ะ แกงปลาเมื่อวานค่ะ เมื่อวานเราทำเยอะค่ะ
Bon appetit.
Cheers ก็เลยได้ทานวันนี้อีกมื้อหนึ่งหมดแล้วค่ะ วันนี้ก็หมดแล้วค่ะ เออขอบคุณค่ะ
อืม
วัดอือ อะไรคะอือ
Mm.
มาแล้ว โอ้ชอบลุงชอบลุงชอบนะหมูน้ำตก อ่ะตักตัก อร่อยจริงอร่อยจังคำแรกชิมคำที่สองก็ชิมคำที่สามนี่ก็ชิมชิม แซ่บใช่ไหมคะ โอ้โห เออ เคยถามลุงค่ะว่า ทำไมทุกครั้งถึงบอกว่าอร่อย ลุงบอกว่าลองไม่บอกลองบอกไม่อร่อยสิพรุ่งนี้ไม่มีกับข้าวกินแน่นอนเลยพูดแล้ว อ่าทานเลยจ้ะ What is it? Moon Moon
Cucumber. Moon.
พระจันทร์ขึ้นเสี้ยว
Eclipse.
เออเออจ้า
Hmm. You made yourself?
Ah yes, I make.
Hmm.
Done. I'll do some of this as well.
นะ นี่จ้าหมูทานกับจิ้มแจ่วเลยค่ะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทานยัดใส่ปากเลย นั่นแหละ โอ้โหโอ้โหน้ำจิ้ม <laughs> โอ้โป้งมาบ่อยเหลือเกินพูดแล้วพูดแล้วเออโยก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 เข้าไปให้มันโลก อืม This is
I recognize this.
from yesterday. <laughs> แต่ก็ยังน่าทานนะคะ
It was so good we made it a sec- you made it a second time. Yes?
เออ yes ลุงบอกว่า ยิ่งไว้นานยิ่งอร่อยค่ะแกง นานเกินก็ไม่ดีนะคะ ทานแล้วท้องเสียนะคะ มันจะบูดเอาค่ะ โอ้โห แซ่บ
It's good yesterday.
โอ้ขอบคุณค่ะ อ้าว still yummy.
Yep.
โอ้ยังอร่อยเหมือนเดิม แค่ค้างคืนคืนเดียวเอง อ้าว You like my food today? What you prefer? ทั้งสามอย่างเลย อือขอบคุณค่ะเออ <laughs> acting อีกแล้ว